วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ Blox Fruits Update ที่ ยี่สิบ part ที่สองนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมเป็นวิดีโอรีวิวนะครับเราจะมาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมขอยืมน้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับผมก็คือคลิปสรุปอัปเดตนะครับจะเป็นคลิปถัดไปนะครับผมยังไม่ใช่คลิปนี้นะครับตัวของวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวของ Sukune นะครับซึ่งผลนี้นะครับจะใช้ Robux ในการซื้อนะครับอยู่ที่ สี่พัน Robux นะครับผมเป็นระดับของ mythic นะครับทุกคนก็คือระดับที่น่าจะแพงที่สุดนะครับเออก็คือแพงมากนะครับสำหรับ Kitsune แน่นอนว่าตัว Kitsune เนี่ยนะครับผมมันก็เป็นตัวผลของจิ้งจอกนะครับของน่าจะเป็นลูกของไคโดนะยามาโตะหรืออะไรเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่าเรามารีวิวกันดีกว่านะครับก็คือหลังจากที่เรานั้นปล่อยนะครับผมไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวเกจนะครับมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่าคราวนี้นะครับเวลาเรา dash เนี่ยก็จะเป็นแอนิเมชันนี้ ซึ่งมันวิ่งเร็วมากนะครับอันนี้คือเป็นเป็นเผ่าของฉลามนะแต่ว่าด้วยความที่มีตัว tail ของอ่าตัว Kitsune ด้วยเนี่ยครับมันก็เลยวิ่งเร็วประมาณนี้ ตอนนี้นะครับผมผมอยู่ในอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า area trainer ก่อนนะครับ dummy อ่า where is dummy โอเค dummy training อ่าการโจมตีนะครับหลังจากที่เราใช้ใช้ตัว อ่าตัวอันนี้นะฮะตัวผลนี้นะครับคลิกซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีแบบนี้ ซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งนะครับมันจะเสียเกจนะครับผมของหางนะครับผมเห็นไหม นะฮะ และยิ่งเราใช้ skill นะครับผมเนี่ย skill หนึ่งนะครับมันก็จะเสียเกจนะครับผมประมาณนี้ซึ่งตัวตัวเกจเนี่ยจะเพิ่มจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำ damage นะครับผม อ่ะจะเห็นว่าผมทำ damage นะครับมันจะขึ้นสามหางนะครับทุกคนดูนะ เห็นปะสามหาง อ่ะเราตีนะครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าลืมให้ดูนะครับว่า stat น้องเขาเป็นยังไงนะครับ stat น้องเขาก็คือผลปีศาจนะครับผม melee แล้วก็ตัว defense นะครับ อ่าจะขึ้น อ่าสามหางนะครับหลังจากครบสามหางเนี่ยเราสามารถ transform ได้นะครับแต่ว่าเราจะยังไม่ทานนะครับนี่คือการโจมตีปกติ นะครับผม การโจมตีทุกการโจมตีถ้าไม่ทำ damage จะเสียเกจพลังงาน skill ที่หนึ่งครับ นี่ฮะปล่อยไป มันก็จะเป็นเป็นลูกไฟนะครับแล้วก็จะติดตามนะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะผมขออนุญาต มานี่นิดหนึ่งปล่อยไป อ่ามันนี้เมื่อกี้มันโดนป่ะมันน่าจะโดนแหละ ขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้นะ ดูครับ ปุ้ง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 อ่าวันนี้ผมว่าเป็นสกิลที่ดีนะครับต่อมาครับสกิลที่สองครับตอนนี้ผมยังไม่แปลงร่างนะสกิลที่สอง จะเป็นการปล่อยไปแล้วเป็นเหมือนจิ้งจอกนะครับผมพุ่งพุ่งเข้าไปแล้วก็ทำ damage ซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าจะน่าจะติดตามนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตโจมตีแบบข้างๆดู โอเคแปลว่ามันติดตามครับล็อกหัวนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าถ้าทำ damage มันก็จะเพิ่มเกรดนั่นเองต่อมาครับผมสกิลสามครับสกิล C เป็น charge ball นะครับแล้วปล่อย นี่ฮะมันจะทำ damage เป็นฮิตด้วยนะครับผม เออก็เรียกได้ว่าค่อนข้างค่อนข้างแจ๋วนะสำหรับสกิลนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับสกิล C นะครับทุกคนเราจะรีวิวแบบรวดเร็วนะฮะ ปล่อยไปเลยนะครับ นี่ฮะมันก็จะระเบิดแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตปิดโทรศัพท์ โอเคต่อมาครับสกิล F ครับผมเป็น Assault นะครับก็คือดูนะ มันจะพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ข่วนนะครับทุกคนนะฮะมันจะเป็นสกิลพุ่งนะครับดีมากนะครับผมว่าผมพุ่งไปแล้วผมก็ auto ต่อได้เลยนะครับก็คือโจมตีแบบปกติได้ต่อเลยนะฮะถ้าผมพุ่งพุ่งไปเนี่ยผมก็ combo ได้เลย ซึ่งเป็นผลที่ผมว่ามันโกงอยู่เหมือนกันนะ อ่านี่ผมคลิกซ้ายด้วยนะครับประมาณนี้โอเคหลังจากที่เราตัวเกจเนี่ยครบแล้วนะครับเราจะ transform นะครับโดยกดตัว V นะครับผมสกิล V คราวนี้จะเป็นตัวจิ้งจอก Kitsune นะครับแล้วตัวเกจนะครับก็จะลดลงเรื่อยๆซึ่งถ้าเราทำ damage นะครับผมคราวนี้ถ้าเกิดเรากดกลับอ่ะ อ่าเห็นว่ามันก็จะเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมถ้าผมแปลง ไม่ได้นะครับเราต้องอ่า max ก่อนนะครับก็คือ เราต้องเนี่ยเตะตันก่อนนะครับแล้วเรากดแปลงได้ อ่าประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เรามาที่สกิลหนึ่งครับสกิลหนึ่งครับ จะพุ่งไปข่วนแล้วก็ แล้วก็ทำ damage แบบระเบิดไปข้างหน้าด้วยนะครับผม อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋วดูอีกทีนะครับพุ่งไปข้างหน้านะครับ อันนี้อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดนถ้าไม่โดนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าโดนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะดูสิ นี่ทำไมเกรดตัว tail มันไม่ลดอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อกี้มันเกรดมันเหมือนมันจะลดลงเรื่อยๆนะ ดูอีกทีครับ ถ้าโดนก็ล็อกเลยนะครับก็เรียกได้ว่า ผมว่าน่าจะ พี วี พี โหดอ่ะใครมี combo อะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับถ้าไม่โดนหลักเป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ่ามันจะสะบัดหางแล้วระเบิดรอบตัวแค่นั้นเองนะครับต่อมาสกิลสองครับ สกิลสองใช้เกจมานะครับผมก็จะเป็นการพุ่งนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นไฟขึ้นซึ่งมันต้องโดนนะครับผมมันต้องโดนนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันจะโดนยังไง ไม่โดน โอเคมันเหมือนจะต้องอยู่ใกล้พอสมควรเลยนะใช่ไหม ดูดิ โอ้มันต้องใกล้ครับ มันต้องใกล้คือมันจะมันจะดีดขึ้นมาข้างบนแล้วก็ปล่อยลงมาข้างล่างนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง ใช่จริงด้วยครับก็คือมันจะเป็นการจับศัตรูนะขึ้นไปแล้วก็ปล่อยระเบิดลงมาข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคนะฮะต่อมาสกิลสามครับ สกิลสามก็เป็นบอลนะครับผมของ อาร์ วี อ่ะเหมือน อาร์ วี นะครับจิ้งจอกก็จะเป็นประมาณนั้นพอปล่อยไปปุ๊บมันก็จะระเบิดอย่างนี้ ว้าวซึ่งค่อนข้างแรงรุนแรงมาก นะครับนี่คือสกิล C เอามาอีกรอบหนึ่งสกิล C นะครับ นี่ นี่ฮะประมาณนี้ต่อมาสกิล F ครับทุกคน ข่วนทำ damage สุดแจ่มไปเลย อ่ะก็ถ้าเกิด combo นะผม combo มั่วๆนะก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ้าว มันมันมันเลยตัวละครไปอะมันเลยตัวละครไป ผมว่ามันวิ่งเร็วพอสมควรเลยนะเนี่ย โอ้แล้วถ้าเกิดเล่นในอีเวนต์ใหม่เนี่ยสบายหน่อยนะฮะอ่ะเราสกิล Z นะครับ แล้วก็สกิล X ครับ รับลงสกิลปล่อยลงกับพื้นโอ้โห แล้วก็ข่วนอีกทีหนึ่ง อ้าวศัตรูมันหายไปไหนเลย เอามันติดบั๊กไปแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมว่าผมไล่สกิลครบแล้ว ถ้าไม่โดนก็จะเป็นม้วน นี่ฮะ สกิลสกิล C ก็ปล่อยพลัง ระเบิดนะครับผมสกิล F ก็พุ่งไปข่วนถ้าโดนก็จะทำ combo ตอนแปลงร่างก็คลิกซ้ายได้ อ่ะ นี่ มีเหวี่ยงหางด้วยนะ โอเค เป็นผลที่น่าใช้มากครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะ ทำให้มันสามารถขี่ได้แล้วผมจะให้ น้องเขาขึ้นมาขี่ดูที่ว่าจะเป็นยังไงคือมันจะให้เพื่อนขี่ได้นะครับสามารถที่จะแปลงร่างนะครับผม แล้วก็เดินในน้ำได้ เนี่ยถ้ามีเพื่อนเนี่ยเพื่อนสามารถขี่หลังได้เหมือนเรือนะครับก็คือขึ้นมาตรงตรงเบาะสีแดงเนี่ยนะครับ เนี่ย วิ่งบนน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้กดสกิลเล่นจนกลายเป็นหนึ่งหาง เราก็จะกลายเป็นเดินปกติ ถ้าเราเฉยพลังมันก็จะเจนและนี่ก็คือผลใหม่นะครับที่เข้ามาในอัปเดตนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นผลที่ดีหนึ่งผลนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าผมชอบมากๆนะครับจริงๆมันมีผลเสียงด้วยแต่ผมไม่ได้รีวิวผลเสียงนะครับผมจะขอรีวิวเป็นผลนี้แทนแล้วกันเป็น mythic ที่ค่อนข้างแจ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีขายในนี่ด้วยนะครับผมในเขาเรียกอะไรอ่าเบลีนะครับก็รอดูก็ใช้กี่เบลีนะครับอันนี้ก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็นผลถาวรนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับทุกคนในวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันในคลิปสรุปในวิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ